สวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำนะครับเป็นถังอบถังอบอบหมูอบหมูแดงนะครับอบเป็ดอบไก่นะครับตัวนี้เป็นเตาอบไร้ควันนะครับก็ทำให้ประหยัดพลังงานนะครับเพราะว่ามันเป็นลักษณะว่าเป็นระบบปิดนะครับเนี่ยมาดูรายละเอียดด้านในเลยนะครับด้านในนี่นะครับมีฝาปิดฮะทำจากถัง200ลิตร ด้านในนี้นะครับจะมีเหล็กนะเหล็กเส้นอย่างหนาเลยนะครับอย่างหนาเลยนะครับสําหรับแขวนนะครับเราก็จะมีตัวแถมให้นะครับสําหรับไว้แขวนแขวนไก่นะครับจากเสรทำจากสเตเลสนะครับเราแถมให้นะครับเราก็แขวนบนนี้นะครับแล้วเราก็ปิดฝาส่วนด้านล่างนี้ครับจะใช้แก๊สแบบนี้ก็ได้นะครับหรือเราจะเปลี่ยนมาใช้ฐานเตาฐานอังโลก็ได้นะครับ อันนี e thing, ้ข้างในนี่ทําเป็นถังถังนี่ถังถังซิงค์เลยนะครับถังซิงค์อายุการใช้งานทนแน่นอนนะครับน่าใช้นะครับสังเกตมีรูด้านล่างนู่นเลยนะครับรูด้านล่างอันนั้นนะครับรูด้นเนี้ยเป็นรูที่น้ํามันลงด้านนั้นนะครับให้น้ามันลงนะครับส่วนข้างนอกนี่นะครับนอกจากมีฝาบนข้างบนเนี่ยเป็นฝาปิดน้ําหนักน้ําหนักมากอยู่นะครับฟล็อกแข็งแรงนะครับ นอกจากมีมีรูข้างบนนะครับซึ่งจะส่องมองข้างล่างได้นี่นะครับแล้วก็มีฝาด้านข้างอยู่นะครับมีฝาด้านข้างนะครับก็สามารถอมองเติมถ่านเติมอะไรได้นะครับกรณีที่ว่าเป็นพัฒนาว่าเตาอั้งโลนะครับเตาถ่านเราก็สามารถเติมถ่านตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับด้านล่างนี่นะครับช่องล่างนี่คือ,อช่องหัวแก๊ส เอาหัวแก๊สโผล่มาด้านนอกนี่นะครับแต่ถ้าเกิดใช้ถ่านเราก็ปิดตรงนี้เลยนะครับปิดตรงนี้เลยนะครับอ่ารอนนี้ทํางานทําละเอียดดีครับงานทําละเอียดเลยฝีมือฝีมือนะแข็งแรงมากครับดูครับลูกขาตั้งนี่ครับแข็งแรงงานทําสวยนะสวยงามนะครับแล้วก็ขนย้ายก็สะดวกนะครับสําหรับคุณลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะครับ ถ้าสนใจก็โทรสั่งได้ที่ร้านตลาดไทยแก๊สนะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับก็เป็นที่นิยมนิยมกันมากนะครับเพราะว่าทําให้ประหยัดพลังงานนะครับเหมือนเตาอบนะครับเหมือนเตาอบครับใช้แก๊สก็ได้นะครับใช้ถ่านก็ได้นะครับสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ